สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นคนที่คุณถอยออกมาราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันที่รายละเอียดดูดวงส่วนตัวลิงก์สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครลิงก์สมัครสมาชิกช่องเพื่อนะคะเรียนวิดีโอ นะสอนไพ่ทาโร่นะคะเลือกไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ900นะคะสมัครสมาชิกช่องได้เลย ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะอ่านกฎกติกานะคะที่มีเขียนรายละเอียดไว้ อย่าเพิ่งกดลิงก์ไลน์หรือทิมลิงก์ไลน์นะคะ เบอร์บัญชีมีนะคะโอนยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว add ไลน์มาแล้วก็ส่งสลิปโอเคนะคะเข้าใจตรงกันนะ เอาละค่ะคนที่คุณถอยออกมาราศีพิจิกลัคนาพิจิกวันนี้เราจะมาพูดถึง ฉากถัดไปของความสัมพันธ์รักของคุณโอเคเข้าใจตรงกันนะพิจิกนะเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงาน ตัวคุณ นะคะตัวคุณก่อน นะตัวคุณนะคะในความสัมพันธ์สิ่งที่เขามองนะคะสิ่งที่เขามอง ความเป็นคุณนะจ๊ะ มาดูซิราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะความเป็นคุณนะคะ พลังงานของคุณด้วยแล้วก็สิ่งที่เขามองคุณมองพลังงานของคุณนะคะมาดูเลย เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ Temperance นะคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะคะ นะ ปรับตัวเข้ากับ ทุกคนนะคะทุกผู้ทุกนามนะคะแล้วก็มีความเป็นมิตรไมตรีนะมีความเอื้ออาทรนะคะบางครั้งคุณก็เป็นคนที่เก็บตัวนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ The Lover ขึ้นพลังงานของคุณ Temperance นะมีความปรับตัวสมมติว่าคุณคบกับใครคุณคุยกับใครนะคุณคบกับเขาคุณคุยกับเขาเนี่ยเขาก็มองว่า คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณเองส่วนตัวนะพิจิกแล้วก็มีพลังงานของการปรับตัวเนี่ยเพื่อให้เข้ากับเขานะคะมีเสน่ห์นะกับเพศตรงข้ามเพศเดียวกันอะไรสิ่งนี้นะเอาง่ายๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะเป็นคนน่ารักนะคะแน่นอนแหละถ้ามีพลังงานของมิถุนเนี่ยแปลว่าคุณพูดจาดีมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีอัธยาศัยดีเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายแต่คุณมีพื้นที่โลกส่วนตัวสูงในบางโหมดนะคะอาจจะแบบเวลาที่อยู่ไกลเขามีโหมดพื้นที่ส่วนตัวนะคะเขาอาจจะยังมองไม่เห็นอะไรสิ่งนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่คุณและเขายังรู้จักกันไม่มากพอก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันทีนี้มาดูพลังงานคนของคุณเดี๋ยวหมอขอเก็บก่อนนะจ๊ะ เรามาดูซิพลังงานคนของคุณ นะคะ <coughs> มา Knight of Wands นะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ปวดหัวเครียดคิดมาก อาจจะเป็นคนทำงานเยอะหรือมีผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ในมุมมองที่คุณมองเขาหรือคนคนนี้กำลังเป็นอยู่ก็คือปวดหัววุ่นวายนะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่จะต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่าง ความรับผิดชอบงานเยอะภาระเยอะนะคะเป็นคนที่แบกอะไรไว้ <laughs> แบกอะไรไว้ไม่รู้นะพิจิกคุณอาจจะมองว่าคนนี้ นะคะแบกครอบครัวเขาไว้หมอแจนคนนี้แบกอะไรนะแบบ แบกความคาดหวังของบริษัทอะไรสิ่งนี้ในตำแหน่งหน้าที่การงาน และเขาก็ชอบเครียดกังวลประสบการณ์ของเขาอะไรสิ่งนี้นะ Six of Coin นะ เป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นคนที่ใจดีนะคนคนนี้นะคะ Six of Coin นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีก็ได้นะคนของคุณก็คือมีมิตรภาพ เอื้ออารีนะ say yes ตลอดเวลานะในที่ทำงานกับบุคคลอื่นในหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ครอบครัวเขาเนี่ยนะภาระของผู้อื่นนะเขาจะแบกไว้นะอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้เช่น ที่ไม่มีเวลามาคุยกับคุณไม่ใช่อะไรนะ อะไรคะรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเก่าของเขางานนะคะเพื่อนนะให้เขาช่วยเหลือนะเขาเป็นคนจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือแบ่งปันนะคะเป็นคนที่รับฟังก็ได้นะที่สำคัญนะคะใจดีนะคะใจดีนะแบ่งปันแต่ไม่รู้ว่าแบ่งปันกับคุณหรือเปล่าอันนี้หมอไม่รู้นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะคนของคุณนะ Devil นะคะมีแรงดึงดูดทางเพศนะคะ Devil เนี่ยอาจจะหมายถึงหน้าตามีเสน่ห์นะคะมี passion ใครเข้าหาเขาเยอะผู้หญิงเข้าหาเขาเยอะก็ได้ผู้ชายเข้าหาเขาเยอะก็ได้นะหรือ เขาเป็นคนใจดีนี่แหละนะคะก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาเอาเปรียบหรือหาผลประโยชน์ กับอะไรคะกับ การใช้งานของเขาอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกปฏิเสธใช่ไหมคะดึงดูดคนที่อยากเอาเปรียบทำให้เขาปวดหัวมีปัญหานะคะอะไรก็ได้ก็คือเขาจะรับไว้เองนะคะพลังงานสิ่งนี้ได้พลังงานตัวตนของเขากับของคุณเนี่ยถ้ามันสลับกันไปสลับเอาได้นะคะเพื่อนๆนะ มีแรงดึงดูดนะ Devil นะคะทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเขาคบกับคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไงถ้าพลังงานนี้เป็นของเขานะ เขาใจดีอ่ะเขาช่วยเหลือคนอื่นเขาวุ่นวายเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็นะช่วยเหลือดูแลผู้อื่นคุยกับบุคคลอื่นหรืออะไรมากมายเยอะแยะมากมายเลยมีแรงดึงดูดด้วยเราจะรู้สึกเป็นยังไงคะหึงหวงไหม <laughs> หรือว่าไม่มีเวลาให้เรานะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าฉากถัดไป หมอจะเปิดให้3สถานการณ์ฉากนะเพื่อนๆฉากก็คือ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณฉากใดฉากหนึ่ง อันนี้หมอไม่รู้ไม่รับประกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูไพ่อนาคต เข้าใจตรงกันนะ คุณน่ะต้องดูในความสัมพันธ์ของคุณเองว่ามัน make sense อันไหน โอเคไหมนะว่าคุณอยู่ในบริบทไหนของความสัมพันธ์ Ace of Wands นะคะ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ไม่ว่าคุณคนนี้จะมาคุยกับคุณผ่านงานหรือผ่านโซเชียลก็ได้นะคะ Seven of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ยัง ไม่ได้รู้จักตัวตนกันมากจนเกินไป เป็นความสัมพันธ์ที่แอบคุยก็ได้ หรือความสัมพันธ์ออนไลน์ก็ได้นะคะ Knight of Swords นะ อันนี้มันเป็นลักษณะของการทำความรู้จักหรือคุยกันแบบผิวเผินนะคะนะฉากถัดไปนะ Judgment นะมาเร็วเคมเร็วได้นะมาเร็วไปเร็วก็ได้นะเช่นใครบางคนทักคุณมานะทางโซเชียลออนไลน์นะความสัมพันธ์นี้แหละนะแต่ยังไม่ได้เจอตัวกัน เป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากเกินไป แล้วก็คิดพิจารณาว่าจะตัดสินใจนะว่าจะมาเจอกันไหมนะเพราะตอนนี้เรายังไม่เจอหน้ากันอะไรอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้นะพิจิกเหมือนว่ามีใครบางคนที่ทักมาคุยกับคุณ หรือคุณไปร่วมงานกับใครสักคนหนึ่ง แต่เราอะยังไม่รู้จักคนนี้ด้วย เรายังรู้จักเขาผิวเผิน เราเพิ่งรู้จักเขาหรือเพิ่งคุย หรือเพิ่งเจอกันโซเชียลออนไลน์นะคะ แต่คนเนี้ยนะอาจจะอยากตัดสินใจว่าอยากจะมาเจอคุณนะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนึกออกไหมอยากมาเจอนะอยากมาเจออะไรสิ่งเนี้ยนะถ้าคนที่คุณถอยออกมาแล้ว แล้วคนเนี้ยทักมานะทักมานะแต่ทีนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังปกปิดปิดบังซ่อนเร้น นะ Seven of Swords เห็นไหมคะ นะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ Seven of Swords นะคะ แมวขโมยนะแมวขโมยเขาปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณหรือเปล่านะคะ Judgment นะอันนี้แสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาคุยกลับมาติดต่อสื่อสารในครั้งที่สองนะจะต้องมีการแอบไหมนะแอบใครบางคนไหมหรือคุณ <laughs> ทั้งคู่นะคะอาจจะมีวัยยังวัยทีนอยู่ก็ได้นะแอบ นะคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะแบบเนี้ยไปเจอกันไปคุยกันอะไรก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้หมอไม่รู้นะคะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณว่าคุณจะไปเจอในสถานการณ์ความสัมพันธ์ไหนนะคะ Judgment นะการได้รับรู้ข้อความข่าวสารครั้งที่สองแต่มันก็เป็นการทักทายหรือยังไม่ได้บอกความสัมพันธ์ว่าเราเป็นอะไรกันนะคะคุยเจอกันก็ได้หรือไม่เจอกันก็ได้นะคะแต่คุยแบบแป๊บๆอ่ะนะคะคุยแบบผิวเผินนะคะยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แค่มีการทักทายมาทางโซเชียลก็ได้นะแล้วก็อาจจะมีการนัดหรือบอกก็ได้ว่าจะมาเจอกันไหมในอนาคตไม่รู้ขึ้นอยู่กับคุณและคนของคุณว่าจะคุยอะไรสิ่งไหน คุณต้องรู้นะว่าตัวคุณนะกับคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน คุณต้องพิจารณาเอานะคะหมอจะแปลไพ่ให้สิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่า ฉากถัดไปในความสัมพันธ์นะคะ มีการทะเลาะนะ มีการไฟกันแล้วนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้ง นี่ถ้ามาเจอหน้ากัน <laughs> คนที่คุณถอยออกมา คุยกันนะ เถียงกันแหละนะคะ Three of Wands นะ เถียงกันเรื่องบุคคลที่3นะ เพื่อนร่วมงานหรือบุคคลที่3หรือคนในห้องเรียนคนในชั้นเรียนใครก็ได้ที่เป็นบุคคลที่3นะ มีการพูดมีการไม่เข้าใจบุคคลที่3นะคะ Justice นะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจนะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจ คนอีกคนหนึ่งจะไม่ยอมนะ อันนี้หมอไม่รู้นะคะว่าใครจะเป็นคนสิ่งนั้นนะคะ มีการเถียงมีการทะเลาะนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะ ตัดสินใจมาเลยชี้ชัดมาเลย หรือเราอาจจะบอกก็ได้ว่าคนนั้นคือใครเราไม่ชอบตัดสินใจมา เธอจะเลือกฉันหรือจะเลือกเขา อันนี้หมอไม่รู้นะคะนะฉันจะไม่ทนอยู่ตรงนี้แล้วอะไรสิ่งเนี้ยเป็นไปได้ด้วยนะมีการพูดคุยนะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตัดสินใจนะ สมมุติว่าจัดเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายเรานะเราก็พูดเลยบอกว่าคนเนี้ยคือใครอะไรอย่างไรนะเราอาจจะพูดสิ่งนั้นแต่ถ้าเป็นคนนั้นเขาก็จะอาจจะอธิบายนะคุยหรือเคลียร์เพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นไปได้นะ ระวังทะเลาะนะพิจิกนะราศีพิจิกลัคนาพิจิก จริงๆ Justice กับ Strength เนี่ยนะคะเหมือนว่าคนคนนี้นะคะต้องดูนะว่า นะคะการที่เรานะไปเจอใครบางคนที่มีคนคนนั้นอยู่หรือเปล่า Strength เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่มีคนคุมอยู่ เช่น ผู้หญิงคนนั้นคุมเขานะคะอันนี้หมอไม่รู้นะอาจจะแบบว่า แม่เขาห่วงลูกชายเขาหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอาเจ๊ห่วงผู้ชายคนนั้น อันนี้หมอไม่รู้นะคะพิจารณาตามสถานการณ์ความเป็นจริงนะจ๊ะ เอาละค่ะฉากถัดไปนะพิจิกนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ Two of Wands นะ มีการคุยกับใครคนหนึ่งนะคะที่อยู่ทางไกลนะคะอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะส่งข้อความหาคุณนะคะพูดคุยอาจจะมีคำสัญญานะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลัง in love นะอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่ามีการพูดคุยกัน มีการติดต่อสื่อสาร แต่ยังไม่แน่ใจหรอกนะคะแต่ยังไม่แน่ใจอนาคตหรอกว่าอย่างไรนะคะต่อมานะ Page of Cup นะความรักก่อเกิดนะความรักก่อเกิด มีการส่งข้อความหากันความรักเกิดขึ้นเล็กๆในใจ โอ้มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขสดชื่นอะไรมากมายก่ายกองนะความสัมพันธ์เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรคะ มีการพัฒนาในความรู้สึกในอารมณ์รักในอารมณ์รู้สึกทั้งคุณและเขานะคะแต่อยู่ไกลกันอยู่นะคะ ยังเป็นไพ่1ต่อ1นะพลังงาน The Hierophant เนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้ตัดสินใจนะตัดสินใจที่จะมาเจอหน้าคุณนะคะมาเรียนรู้กันนะคะฉากถัดไปก็คือเขาอาจจะส่งข้อความนะพูดคุยพูดคุยพอสักพักสักระยะหรือนานแล้วความรู้สึกเนี่ยนะคนคนนี้ก็ทำไมคะอยากจะมาเรียนรู้หรืออยากจะมาเจอหน้าคุณนะคือเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบเป็นการเจอตัว เพื่อให้เขามั่นใจว่าคุณเป็นคนดีพอ และเขาเป็นคนดีพออะไรสิ่งเนี้ย บางคนอาจจะนัดเจอกันนะอันนี้ก็คือ เป็นสถานที่แบบ เอ็มโพเรียมนะคะคล้ายๆเหมือนกับ พัทยานะคะอควาเรียมอควาเรียมนะที่พัทยาชลบุรีอะไรสิ่งเนี้ยที่มันมีนะ ดูสัตว์น้ำอะไรสิ่งเนี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะสถานที่นี้คือสถานที่พักตากอากาศชายทะเลที่มีสระน้ำนะคะแบบหรูหรานะคนคนนี้นะอาจจะอยากจะนัดเจอคุณและทีนี้ในท้ายที่สุดก็อาจจะมีการพาคุณไปทำบุญตามประเพณีไปไหว้พระนะคะเพื่อศึกษาดูใจหรืออะไรสิ่งนี้นะเพื่อหาเวลามาอยู่ใกล้ชิดกันอาจจะใกล้สงกรานต์ช่วงซัมเมอร์เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้จริงๆ The Hierophant เนี่ยมันเป็นไพ่ของการบ่งบอกถึงการเข้ามาทำความรู้จักนะคะบทเรียนหรือเราอะได้เรียนรู้นะตัวตนของเขาพิจิกคุณต้องดูนะว่า ตัวคนที่คุณไปคบอะนะศาสนาประเพณีวัฒนธรรมนะมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันไหมนะอันนี้เขาก็เพื่อมาศึกษา นะคะวัฒนธรรมของคุณนะศึกษาดูใจตัวคุณในการที่คุณจะได้เจอเขาเห็นไหมคะได้เจอเขาได้ศึกษาหรือเรียนรู้ต้องดูต่อไปในระยะยาวไพ่ The Hierophant คือระยะยาวนะคะเพื่อนๆระยะยาวดู แบบความเป็นจริงที่แบบว่า คุยกันแชทกันดีมากเลยแต่อนาคตยังไม่รู้เสร็จแล้วคนนี้ก็อยากจะเจอคุณเพื่ออยากจะตัดสินใจหรือแน่ชัดหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตอนที่เขาจะเจอคุณตอนนั้นแหละนะคะถึงจะรู้คุณถึงจะรู้นะคะเพราะว่าจริงๆไพ่มันจะไม่ได้ตัดสินใจให้ไอ้นี่นะ ให้บอกว่าคนนั้นเลือกคุณไหมหรือคุณเลือกเขาไหมเพราะว่าไพ่ใบแรกมันยังเป็นความลังเลใจอยู่นะคะต้องเจอตัวจริงก่อนอันนี้เราทายอนาคตถ้าคุณยังไม่ได้เจอสถานการณ์นี้อย่างเช่นคุณกำลังจะแชทกับใครสักคนก็ได้นะหรือคนที่คุณถอยออกมามีการมาแชทมาพูดคุยและเราอยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันหรือไม่งั้นก็นัดว่าเดี๋ยววันหยุดเนี่ยเราไปตรงนี้ไหมไปเที่ยวไปไหว้พระไปว่ายน้ำกันอะไรสิ่งนี้แค่นี้ก็ได้นะคะนึกออกไหมแต่มันทำให้รู้สึกว่าเขาอะเชื่อมั่นว่าเราอะเป็นคนดีเราก็เชื่อมั่นว่าคนนี้เป็นคนดีค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษาดูใจแต่อนาคตยังไม่แน่นอนเพราะไพ่มันเป็นพลังงานของอารมณ์นะคะที่มันพลิ้วไหวอะนะ Page of Cup คือความรักที่เกิดขึ้นในใจความรักที่ยังไม่แน่นอนว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ก็ขอดูก่อนแต่ก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้เราอาจจะเจอคนที่ดีตัวคุณหรือตัวเขาเขาอาจจะมองว่าคุณดีก็ได้นะคะอันนี้หมอบอกไว้ก่อนนะคะน่าจะประมาณนี้นะกิจกรรมเนี้ยก็ขึ้นอยู่นะคะว่าคุณอะเป็นในลักษณะไหนถ้าเป็นคนสายบุญเหมือนกันคุณก็อาจจะพาเขาไปไหว้พระนะคะถ้าเป็นในลักษณะว่าเราอยากไปปิกนิกเราอยากไปว่ายน้ำเราอยากไปนอนค้างแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจเอาเองนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ พิจิกคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องนะคะ กับราศีพฤษภก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติที่เป็นราศีเมษได้ด้วยนะคะ เอาราคาน่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพิจิกขอบคุณและสวัสดีค่ะ